ค่ะ ก็สวัสดี speaker ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ก็เอ่อทีนี้ในส่วนของดิฉันเองก็ขอบคุณมากนะคะ เมื่อสักครู่นี้มีมีคนเอ่อแสดงความชื่นชม แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ต้องก็ต้องบอกว่าก็ต้องเป็นขอบคุณนะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะให้ทางผู้ฟังนะคะได้เอ่อติดตามแล้วก็เอ่อได้ตรวจสอบการทำงานของพรรคก้าวไกลต่อไปนะคะ ส่วนในเรื่องของพรรคก้าวไกลเองในเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของงบประมาณที่เข้ามาในสภานะคะ หรือแม้แต่กฎหมายด้านอื่นๆเนี่ยเราก็เอ่อต้องบอกว่าเราก็พร้อมที่จะทำงาน แล้วก็ยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนในการที่จะตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารนะคะ แล้วก็เอ่อนิดนึงทิ้งท้ายในการพูดถึงเรื่องของเอ่อสถาบัน เพราะว่าเราทราบดีว่าตอนนี้เนี่ยมีการยื่นยุบพรรคก้าวไกลแล้วใช่ไหมคะ ยื่นร้องในการที่จะยุบพรรคก้าวไกล ก็อยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยในการพูดถึงเรื่องของสถาบันในในช่วงเวลาที่ผ่านมาของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ เรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งในเอ่อเวทีโลกหรือแม้แต่ในเอ่อประเทศที่มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ยนะคะ สามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างเป็นเรื่องปกติมากนะคะ แล้วก็เอ่อก็ต้องบอกว่าเอ่อเราอยากจะสิ่งที่เราเสนอนะคะ เรามองว่า เอ่อมันตัวบทกฎหมายของที่ใช้เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันมีโครงสร้างในการบังคับใช้ที่มันกระทบต่อเอ่อสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนด้วย ไม่ว่าจะเป็นมาตรา หนึ่งถึงสอง หรือว่าในเรื่องของพรบจัดระเบียบบริหารราชการส่วนพระองค์ที่ที่เกิดขึ้นมาใหม่ด้วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราแน่นอนในโอกาสหน้าพรรคก้าวไกลจะต้องมีการเสนอให้ทบทวนกฎหมายตัวนี้ แล้วก็เอ่อยังยืนยันว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองแต่อย่างใด เพราะว่าเอ่อก็ต้องยอมรับว่าในตลอดชีวิตช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่เคยเห็นมีการแก้กฎหมายใดๆ เพื่อเป็นการล้มล้างการปกครองอยู่แล้ว ก็จะเห็นมีอย่างเดียวก็คือการรัฐประหารในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือการล้มล้างการปกครองใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เคยได้ไม่เคยได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ แล้วเราก็ยืนยันเรื่องนี้ว่าเอ่อการแก้กฎหมายหรือหน้าที่ของเราในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเป็นการเอ่อทำในในฐานะที่เรามันเป็นฐานะที่เราสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยแม้แต่ในเรื่องของพรบที่เราต้องการที่จะทบทวนก็คือพรบจัดระเบียบราชการส่วนพระองค์เนี่ยก็เป็นการที่ต้องการที่จะเอ่อคุ้มครองพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ปรับปรุงแล้วก็ให้เข้ากับยุคสมัยด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องนี้ก็อาจจะฝากไว้กับกับพี่น้องแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคน แล้วก็คนที่เป็นผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ ก็น่าจะมีฝากไว้ประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ